ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JJ Channel นะครับ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่กับผม JJ นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเปิด VT นะครับ เพื่อให้ใช้แอป LDPlayer หรือ BlueStacks หรือแอปอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ที่ผมจะมาทำนี่คือเอาไว้เปิดโปรแกรมจำลอง Android นะครับ ผมใช้ LDPlayer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปิดนะครับอ่าของใครที่โหลด LDPlayer มาแล้ว มันขึ้นว่า VT ตรงนี้แล้วก็อาจจะเป็นค้างๆเออๆนะครับ คอมคุณไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปเปิด VT นะครับ ก็ต้องไปเปิด VT ก่อน วิธีเปิด VT เราก็ต้องไปตั้งค่าในบอร์ดนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือคีย์ลัดนะครับ ผมจะแปะลิงก์ทั้งหมดไว้ใต้ description นะครับ อันข้างบนก็ของเป็นของคอม เอ้ย ของโน้ตบุ๊กนะครับ อันข้างล่างเป็นของคอม พี ซี นะครับ อ่า ของผมใช้คอม พี ซี นะครับ ผมก็ต้องมาดูตรงนี้ วิธีดูนะครับ ว่าบอร์ดคอมเราเป็นของยี่ห้ออะไร เราก็ต้องมาโหลด cpuz นะครับ ลิงก์ cpuz ผมจะแปะไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็ไปติดตั้งโหลด ซี พี ยู แซด ตรง จากโปรแกรมทั่วไปนะครับ กดมาอันที่สามครับ อันข้างบนสุดครับ มันจะเป็นยี่ห้อบอร์ดเราของผมจะเป็นที่ก็จำแค่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปค้นหาจากสามนี้นะผมว่าจำมานี่ ของผมจะเป็นนี้ นี่ นี่นะครับของผม แต่ผมจะใช้เป็นคีย์ลัดคอมประกอบนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นยี่ห้อบอร์ดนะครับ อันนี้เป็นคีย์ลัดสำหรับเข้าบอร์ดนะครับ ของผมก็ต้องกดอะไร P E L A D E L นะครับ ดูอยู่ตรงฝั่งขวาครับที่เป็นตัวเลขนะครับ ใครที่ใช้คอมประกอบก็ลองกดตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะผมเคยใช้ เอฟ สอง เอฟ สอง นะครับ มันใช้ได้ เนี่ยครับ อ่า แล้วก็วิธีดูว่าคอมเราสามารถเปิด VT ได้หรือไม่ เราก็ต้องมาตรงนี้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้ คลิกไป มันก็จะโหลดปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปสองที มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ฟึบ นี่นะครับ อันนี้คือของผมเปิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า นี่ถ้าเครื่องอย่างนี้เครื่องมันจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ เนี่ย เราก็ต้องไปทำอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับ ไปดูใน YouTube เอานะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันของผมเปิดได้ ถ้ากากบาทสองตัวคือเปิดไม่ได้นะครับ หรือถ้าติ๊กถูกอันข้างหน้าส่วนข้างหลังกากบาทนี่คือเรายังไม่ได้เปิดนะครับ แต่เครื่องเราเปิดได้ก็ไปเปิดในบอร์ด เดี๋ยวไปดูคลิปตอนผมพาเปิดนะครับ แต่ถ้าติ๊กถูกอย่างนี้คือเปิดแล้วเรียบร้อยก็โหลด โหลด Free Fire มาได้เลยนะครับ นี่แต่ละบอร์ดมันจะไม่เหมือนกันนะครับ พยายามหาคำแบบนี้นะครับเนี่ย อ่า อันนี้คือยี่ห้อบอร์ดคอมนะครับ อ่ะคลิกก่อน เนี่ยครับ อันนี้บอร์ดคอมของบางคนนะครับ อันนี้ของผม คลิกไป มันจะขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย อ่า อันนี้สำหรับบอร์ดคอมผมนะครับ แต่ว่า ผมกดเข้าไปดูแล้วมันไม่เหมือนกันนะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันไม่เหมือนกัน งงมะ ก็ ของผมมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับ ของผมเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้อ่ะ เมื่อเรารู้เสร็จอะไรต่อมีอะไรเสร็จแล้วนะครับ รู้คีย์ลัดแล้ว แล้วก็ จำจำเอา แล้วก็ไป ไปปิดเครื่อง นี่นะครับ แล้วก็ไปที่ อะไรนะ นะ เอาง่ายๆคือปิดเครื่องนะครับ แล้วค่อยเปิดใหม่ครับ อ่ะ ไปดูตอนผมเปิด วี ที กันเลยนะครับ อ่า หลังจากเราปิดเครื่องนะครับ แล้วเราเปิดเครื่องมาก็รอมันขึ้นหน้า BIOS ของเรานะครับ อ่า ขึ้น พี ซี แล้ว อ่ะ กดเลยนะครับ กด ดี อี แอล เลยนะครับ มันจอดำแล้ว โอเค นี่คือหน้าของ BIOS นะครับ หน้า BIOS ของผมจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ กดตรง สามสี่ อันที่มันอยู่ให้กดตรงนี้นะครับ ตรงคีย์บอร์ดของเรานะครับ อ่า เราเลื่อนมาอันที่สาม แล้วก็กด เขาเรียกว่าอะไรนะ E N T E R เนี่ยครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับ กด ไปเลย แล้วก็เลือกมาอัน นี่นะครับ อันนี้ อันที่สี่นะครับ อันนี้คือของบอร์ดผมนะครับ ของคนอื่นก็ ของคุณอาจจะไม่เหมือนผมนะครับ ก็ต้องไปดู ยูทูบเบอร์ที่มีบอร์ดคอมเหมือนกับของคุณนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป ของคนที่ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ อันข้างบนนะครับ มันจะเป็นอันข้างบน เรากดลงมาอันข้างล่าง กด จากนั้นเราก็กด เอฟ สิบ แล้วก็กด กด อี เอ็น อะไรนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นะครับ คือผมอ่านไม่ออก โอเค แล้วจากนั้นก็รอให้คอมเรารันเข้าบอร์ดเข้า Windows นะครับ อ่า รอ มันก็จะมาหน้าเดิมแบบนี้ อันนี้คือเราเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ คอมก็อาจจะค้างหน่อยนึง เพราะคอมผมไม่ได้ อัปเกรดการ์ดจอ ซี พี ยู แรม นะครับ แนะนำใครที่ใช้โปรแกรม LDPlayer หรือ BlueStacks นะครับ ให้ซื้อการ์ดจอ สอง กิกขึ้นไป ถ้า หนึ่ง กิกนี่คือจะค้างมากนะครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเกมนะครับ เกม Free Fire นะครับ ในหน้า BIOS ของเราไปแล้วนะครับ เราก็มาทดลองเกม Free Fire กันเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการไป ดาวน์โหลด Free Fire มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โหลดใน Play Store เหมือนระบบ Android มือถือของเราเลย มันก็จะ ยากๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เมาส์เลื่อนใช้คีย์บอร์ด เพราะเราใช้ Android เล่นเกม Free Fire นี่เราใช้นิ้วนะครับ มันจะง่าย ถ้าผมเล่นแพ้หรือเล่น กากๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือผมไปสมัครล็อกอินในระบบเกมของผมแล้วนะครับ ถ้า มันค้างก็แปลว่าเน็ตกากนะครับ หรือว่า ถ้าหลุดนี่คือการ์ดจอน่าจะเปื่อยไปนะครับ เราก็ต้องใช้การ์ดจอสองกิกขึ้นนะครับ แนะนำนะครับ หรือใครใช้กิกเดียวก็ได้ แต่ว่ามันจะกระตุกนิดหน่อยครับ
Let's warm up.
อันนี้คือ เน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวไปลองทดสอบหรือ test กันในโหมด โหมด โซนฟรีสไตล์นะครับ โซนฟรีสไตล์ อ่ะเราก็เริ่มเกมกันเลย ลิงก์ LDPlayer ผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ก็สามารถไปโหลดเปิดดูกันได้นะครับ ผมจะ test ให้ดูคร่าวๆนะครับ การ์ดจอผมยังหนึ่งกิกนะครับ ยังไม่มีตังค์จะอัปเกรดมันให้เป็นสองกิก ต้องไปซื้อใหม่ครับ เนี่ยครับ ก็เวลาเราจะเลื่อนเราก็ต้อง คลิกขวานะ เอ้ย คลิกขวาหรือคลิกซ้ายเนี่ยแหละครับ กดแท็บนี่คือกระโดดนะครับ เราก็ต้องไปดูแบบ คลิปอื่นนะครับ แบบคลิป บอกว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนครับ เพราะผมก็ยังไม่รู้ทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้แบบ เมาส์กดนะครับ มันก็จะช้าแบบเวลาปั๊มยากดห้าแล้วมันไม่ขึ้นให้ครับ แล้วก็ต้องกดหรือต่อยหมัดเวลาต่อยหมัดหรือยิงกระสุนผมก็ต้องกดตรงนี้เพราะผมยังไม่รู้ว่ามันต้องกดยังไงครับ อ่าเดี๋ยว บางคนอาจจะสงสัย อ้าวทำไมเวลาเลื่อน เลื่อนไอตัวกลมๆตรงกลางเมาส์แล้วมันเลื่อนไม่ได้แล้วมันหลุดก็เราต้องมากดตรง คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ แล้วมันถึงจะเลื่อนได้นะ อ่า เลือกอาวุธเสร็จแล้วก็ไปลองเทสกันในเกมเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะช้าหน่อยนะครับ เพราะผมใช้ไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวเอาอันที่จำเป็นนะ โอเค ป่ะ มันก็จะเลื่อนไวหน่อยครับ ก็ อาจจะใช้ LDPlayer แล้วมัน ไม่ถนัดหรือเราก็ลองไปใช้ BlueStacks ดูนะครับ ไม่เสียหาย ค้างตาย อันนี้คือเน็ตผมไม่ดีนะครับ ความเร็วเน็ตแค่ หกสิบหก เจ็ดสิบสอง ห้าสิบสี่ แล้วนะครับ สำหรับปืนที่เล็งนะครับ ก็คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ นี่ คลิกขวาเป็นเล็ง คลิกตรงนี้เป็นยิง อุ้ย อ่ะ ตาย <laughs> ก็ ลองมาเล่นหลายๆรอบดู ใครที่เล่นเก่งๆก็ไม่ต้องมองคีย์บอร์ดก็สามารถเล่นได้นะ มันยากๆยังไงก็ไม่รู้ก็ไปดู พี่ๆยูทูบเบอร์เขาสอนตั้งค่าปุ่มต่างๆในเกมนะครับ มันอาจจะมีวิธีทำให้เล่นง่ายกว่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวลองใช้โทรศัพท์แล้วมันเจอกันไหม อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ และ